โยมทั้งหลาย บางคราวชีวิตของเราก็รู้สึกเหนื่อยอ่อนเหลือเกิน จนไม่อยากฝืนอะไรเลยใช่ไหมจ๊ะ อาตมาเข้าใจนะ บางวันเราไม่ต้องพยายามเข้มแข็งมากไปก็ได้ แค่เราไม่ยอมแพ้ ไม่ละทิ้งตัวเราเองไปเสียก่อนก็พอแล้ว ในวันที่รู้สึกหนักหน่วง โยมไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องแกล้งทำเป็นไหว แค่เรายอมรับว่า เออ มันเหนื่อยนะ แล้วก็ยังคงอยู่ตรงนี้ได้ นี่ก็เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่แล้วนะ ความอ่อนแอไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรังเกียจหรือต่อสู้กับมันเลยจ้ะโยม แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ เป็นธรรมชาติที่เราควรโอบรับด้วยความเมตตาต่อตัวเอง เมื่อเรายอมรับความรู้สึกเหล่านั้นได้ ใจเราก็จะเบาลง มีที่ว่างให้ความสงบเข้ามาแทนที่ จงเมตตาต่อใจตนเองในทุกวันนะโยม หากรู้สึกดีขึ้นแล้ว อย่าลืมหายใจลึกๆ และยิ้มให้ตัวเองในวัน